คุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมคนบางคนทำธุรกิจ JNC แล้วมีรายได้ทุกเดือน มีเงินใช้ไม่ขาดมือ และยังได้เที่ยวต่างประเทศฟรี แบบ VIP คำตอบคือ เพราะเขามี PT แต้มที่เปลี่ยนชีวิตในระบบ JNC PT หรือ Point of Travel คือ แต้มที่เกิดจากการทำธุรกิจในระบบแบบมีสมดุล มีแผน มีผลลัพธ์ 1 PT เท่ากับรายได้ขั้นต่ำ 5,000 บาท และยังเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำคุณไปสู่ตำแหน่ง รายได้ประจำ และสิทธิพิเศษมากมาย ทำ 1 PT ต้องทำอย่างไร เงื่อนไขมีเพียง 5 ข้อ และทุกข้อคุณควบคุมได้ 1. คุณต้องเป็น Gold Distributor GD 2. ชวนคนใหม่ 1 ซ้าย บวก 1 ขวา ให้เป็น GD เช่นกัน 3. ทีมซ้ายขวาต้องมียอด balance ทีม ข้างละ 3,400 PV 4. Twin Network ซ้ายขวาต้องมีคะแนนอย่างละ 850 PV 5. คุณเองต้องมีรายได้จาก Balance Team อย่างน้อย 5,000 บาท และมี PPI ส่วนตัว 850 PV เมื่อครบ 5 ข้อในเดือนเดียวกัน ระบบจะบันทึกให้ทันที 1 PT พร้อมโอนเงินเข้าสู่กระเป๋าคุณ แบบรายวันและรายเดือน ถ้าอยากได้มากกว่า 1 PT ทำอย่างไร คุณสามารถสร้าง 2 PT ได้ทันที เพียงชวนคนใหม่ เพิ่มเป็น 2 ซ้าย บวก 2 ขวา และทำยอด balance ทีมให้ถึง 10,000 บาท พร้อมรักษา PPI 850 ของคุณ และคนที่คุณสปอนเซอร์มาให้ครบตามเงื่อนไข PT สะสมได้ทุกเดือน เปลี่ยนเป็นตำแหน่ง และเปลี่ยนเป็นรายได้ประจำ ระบบตำแหน่งจากการสะสม PT ตำแหน่ง Supervisor สะสม 18 PT รายได้ประจำ 1,500 บาทต่อเดือน ตำแหน่ง Manager สะสม 45 PT รายได้ประจำ 3,000 บาทต่อเดือน ตำแหน่ง Director สะสม 90 PT รายได้ประจำ 5,000 บาทต่อเดือน ตำแหน่ง President สะสม 180 PT รายได้ประจำ 10,000 บาทต่อเดือน สิทธิพิเศษที่มากกว่าเงินเดือน 1. โบนัสรายวันจากยอด Balance Team ทุกคะแนนที่จับคู่ 2. โบนัสช่วยเหลือ PPI จากกองทุนบริษัท ถ้าคุณทำ PT ได้ ระบบจะคืนค่าใช้จ่าย PPI ให้ตามสัดส่วน เท่ากับคุณไม่ต้องควักกระเป๋าทุกเดือน 3. ทริปท่องเที่ยวต่างประเทศ เช่น จีน ดูไบ ญี่ปุ่น ยุโรป แค่แลกจาก PT ที่คุณสะสม 4. สวัสดิการระยะยาว และโอกาสเข้าสู่โปรแกรม Stair Step of Success เปลี่ยนแต้มเป็นตำแหน่ง เปลี่ยนตำแหน่งเป็นรายได้ เปลี่ยนรายได้ กลายเป็นอาชีพที่มั่นคง PT คือระบบที่ออกแบบมาเพื่อให้คนธรรมดาเติบโตได้จริง มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือแต้มชีวิตที่สะท้อนความขยัน ความตั้งใจ และโอกาสที่คุณสร้างเองได้ วันนี้ถ้าคุณเริ่มต้นที่ 1 PT แรก เส้นทางสู่ความมั่นคง และชีวิตที่คุณเลือกเองจะเริ่มขึ้นทันที แล้วพบกันที่จุดสูงสุดของระบบที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดา ให้กลายเป็นนักธุรกิจมืออาชีพ